เหลือน้ำเงินแดงนั่นคือแม่สี กำลังมองให้ที่มีคิดดูก็เป็นอาร์ตได้ขนนกจนสีชมพูติดกรอบรูปก็เป็นศิลป์ได้ดินเนี้ยดินเลื่อนดินทรายลงปั่นเข้าไปสุดท้ายก็สวยงามเรามีแต่ศิลปะ ลองคิดให้ดีนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าเรียนรู้ไม่ต้องเก่งลองคิดเองจะรู้ว่าง่ายมาสิมาสิเร็วไปมาเป็นเด็กอาร์ตอาร์ตอาร์ตกันหน่อย มาสิมาสิเร็วไปมาเป็นเด็กอาร์ตอาร์ตอาร์ตกันหน่อย เหลือน้ำเงินแดงนั่นคือแม่สี กำลังมองให้ที่มีคิดดูก็เป็นอาร์ตได้ขนนกจนสีชมพูติดกรอบรูปก็เป็นศิลป์ได้ดินเนี้ยดินเลื่อนดินทรายลงปั่นเข้าไปสุดท้ายก็สวยงามเรามีแต่ศิลปะ ลองคิดให้ดีนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าเรียนรู้ไม่ต้องเก่งลองคิดเองจะรู้ว่าง่ายมาสิมาสิเร็วไปมาเป็นเด็กอาร์ตอาร์ตอาร์ตกันหน่อย มาสิมาสิเร็วไปมาเป็นเด็กอาร์ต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 กันหน่อย
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่โลกของศิลปะที่ไม่มีข้อจำกัดทางด้านความคิด ไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะพวกเราคือ
เด็ก
พิธีกรทั้ง3คนประกอบด้วยพี่แก้วพี่สาวใจดีที่มีงานศิลปะดีๆมาให้น้องๆได้ทำกันฮาย่าน้องสาวสุดน่ารักที่ช่างซักช่างถามและซิวซิวน้องชายสุดซ่าที่จะพาเด็กๆสนุกไปกับศิลปะ
แก้วคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะหายานั่งรถไปกับคุณแม่ผ่านโรงเรียนหนึ่งเห็นพี่ๆเขาวาด บนผนังอะค่ะสวยมากเลยเห็นแล้วอยากวาดจัง
เหรอคะ เอ๊ะแล้วพวกพี่ๆเขาวาดรูปอะไรกันนะคะ
รูปต้นไม้กับสัตว์ป่าค่ะ
พี่แก้วคิดว่านะ พวกเขาน่าจะร่วมกันรณรงค์ให้รักษาธรรมชาติ แล้วก็อนุรักษ์สัตว์ป่าแน่ๆเลยค่ะน้องฮาย่า
ถ้าซิวซิวนะซิวซิวจะวาดตัวสมัน
ตัวสมานน่ะมันสูญพันธุ์ไปตั้งนานแล้วนะ
ก็อยากให้เพื่อนๆดูแลสัตว์ป่าไงครับ จะได้ไม่สูญพันธุ์เหมือนตัวสมัน
ความคิดดีๆแบบนี้ต้องขอปรบมือให้ครับซิวซิว
เอาล่ะงั้นวันนี้น้องฮาย่าแล้วก็น้องซิวซิวมาร่วมวาดภาพไปพร้อมๆกับเหล่าเด็กอาร์ตกันเลยดีกว่าค่ะ
กลุ่มของฮาย่าประกอบด้วยน้องเมย์เด็กหญิงอัมพิการัชตะไพบูลย์น้องแมลงปอเด็กหญิงสิตานันเกตทองและน้องเจนูเด็กชายนวพัฒน์โชติจารุปภาวัฒน์กลุ่มของซิวซิวประกอบด้วยน้องพิมพ์เด็กหญิงนันทพรกุมรีจิตน้องพลอยเด็กหญิงกมลเนตรเกศสลวยและน้องตุ๊กติ๊กเด็กหญิงณัฐวราทองชมพู
แต่ก่อนอื่นพี่แก้วอยากจะถามเหล่าบรรดาเด็กอาร์ตทั้งสองกลุ่มเขาว่า เคยวาดภาพแบบไหนกันบ้าง และเคยวาดภาพเป็นงานผลงานชิ้นใหญ่ๆกันไหมอย่างเช่น วาดภาพแล้วก็ลงสีบนผนังโรงเรียน
หนูเคยวาดในกระดาษ100 ปอนด์แผ่นใหญ่ๆค่ะ เกี่ยวกับธรรมชาติค่ะ
อ๋อใหญ่ประมาณนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาหนูวาดเสร็จเนี่ยหนูลงสีประเภทไหนคะ
สีชอล์กค่ะ
โอ้โหสีชอล์กอะ
วาดกระดาษแผ่นใหญ่เท่านี้ค่ะ
แผ่นใหญ่เท่านี้เลย
เป็นเกี่ยวกับรูปอวกาศ
โอ้โหรูปอวกาศ
ว่าเป็นรุ่น ลดโลกร้อนค่ะ
ลดโลกร้อน แล้วภาพที่หนูวาดเนี่ยใหญ่แค่ไหนประมาณไหนได้
กระดาษ100 ปอนด์ค่ะ
โอ้โหกระดาษ100 ปอนด์แล้วสีที่หนูลงเป็นสีประเภทไหนคะ
สีชอล์กค่ะ ถ้าวาดประมาณอยู่ในกระดาษ A4 ค่ะ วาดรูป ปลาในสระน้ำค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมจะต้องเป็นปลาในสระน้ำอ่ะทำไมมันต้องเป็นปลาอยู่ในสระน้ำ
อ๋อเพราะปลาหายใจบนบกไม่ได้ค่ะ
น้องพิมพ์
เคยวาดค่ะวาดใส่กระดาษขาวเทาใหญ่ๆทำป้ายรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด
เวลาน้องพิมพ์วาดเนี่ยหนูลงสีประเภทไหนอะคะ
สีไม้ค่ะ
สีไม้น้องพิมพ์ลองแนะนำเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านสิคะเผื่อน้องๆทางบ้านเนี่ยเขาอยากจะหัดลงสีไม้
ให้ลองฝึกกับกระดาษเปล่าๆก่อนค่ะให้ลองระบายเป็นทางเดียวกันไม่เฉไปทางนู้นทางนี้มันจะไม่สวยค่ะ
น้องๆทางบ้านลองนำเทคนิคของน้องพิมพ์ไปใช้ดูนะครับ และผลงานที่พี่แก้วจะมาสร้างสรรค์ในวันนี้ก็คือภาพฟาร์มในฝันของพี่แก้วพี่แก้วจะมีเทคนิคอะไรมานำเสนอต้องคอยติดตามชมกันครับ
แต่ก่อนที่จะลงมือวาดภาพนั้นเราไปดูกันก่อนค่ะว่าประวัติความเป็นมาในการวาดภาพเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
น้องๆครับงานศิลปะได้เริ่มมีการสร้างกันมาตั้งแต่สมัยยุคหินประมาณ 30,000 ปีที่แล้วมนุษย์ได้เขียนภาพสีโดยการขูดขีดบนผนังถ้ำและเพิงผาภาพเหล่านี้มักระบายด้วยถ่านไม้เลือดสัตว์และสีที่ผสมกับไขมันสัตว์นั่นเองไม่ว่าจะเป็นศิลปะที่อียิปต์ จีนหรือแม้แต่ประเทศ Thai ของเราและที่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือที่ผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองครับต่อมางานจิตรกรรมได้มีการพัฒนาไปอย่างมากมายและต่อเนื่องมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนที่ผนังวัดหรือว่าโบสถ์ภาพเขียนบนกระดาษเฟรมผ้าใบส่วนสีที่ใช้ก็มีการพัฒนาไปมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นสีน้ำสีชอล์กสีเทียนสีโปสเตอร์สีน้ำมันทั้งหมดก็ล้วนแต่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับความคิดสร้างสรรค์ของพวกเรานั่นเองครับเห็นไหมครับน้องๆว่าศิลปะเกิดขึ้นได้ทุกที่เพียงแค่มีจินตนาการขอให้น้องๆใช้จินตนาการสนุกกับการวาดภาพกันในเต็มที่เลยนะครับ
เห็นไหมล่ะคะน้องๆศิลปะเกิดขึ้นได้ทุกที่ขอแค่มีจินตนาการค่ะแม้แต่ในถ้ำยังวาดรูปได้เลย
ซิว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 อ่ะมีความคิดเต็มไปหมดเลย
หรอความคิดอะไรความคิดอะไร
ใช่ ใช่ใช่ใช่วันนี้เราก็จะมาวาดตัวที่มันมีท่าตายอย่างนี้แล้วมันก็มีตรงนี้ลงมา
ตัวอะไรอะมันคือตัวอะไร
ตัวอะไรตัวอะไร
นี่ไงไม่เคยเห็นนะตุ่นปักเป็ดนี่
ตัวอะไรอะ
อุปกรณ์ที่ใช้มีดังต่อไปนี้ครับ 1. กระดาษวาดรูป 2. ดินสอ 3. สีโปสเตอร์ 4. พู่กันและจานสี
น้องๆก็ทราบกันแล้วนะคะว่าวัสดุอุปกรณ์ในการวาดรูปมีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาวาดรูปกัน น้องๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ในเมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยไป
คนแรก
มาและรูปที่พี่แก้วจะมาวาดในวันนี้มีชื่อว่าฟาร์มในฝันของพี่แก้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟาร์มในฝันพี่แก้วนั้นเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นพี่แก้วมีหลักการง่ายๆมาแนะนำน้องๆนั่นก็คือเรื่องของกฎ3ส่วน
น้องๆครับกฎ3ส่วนเป็นหลักการจัดวางตำแหน่งหลักของภาพถ่ายไม่ว่าภาพจะอยู่ในแนวตั้งหรือว่าแนวนอนหากเราแบ่งภาพออกเป็น3ส่วนก็จะเกิดจุดตัดทั้งหมด4จุดซึ่งเป็นจุดที่เหมาะสมสำหรับการจัดวางวัตถุที่ต้องการเน้นให้เป็นจุดเด่นในภาพน้องๆลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับภาพของน้องๆจะได้สวยงามมากยิ่งขึ้น
แต่พี่แก้วอยากจะบอกว่ากฎ3ส่วนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันคือหลักการในการถ่ายภาพแต่พี่แก้วลองนำมาใช้ในการวาดภาพดูมันใช้ได้ทีเดียวเลยน้องๆก็ลองไปทำกันดูน้องๆทางบ้านก็อย่าลืมลองทำดูนะคะจุดแรกตรงนี้เลยพี่แก้วจะวาดรูปวัวเดี๋ยวพี่แก้วจะร่างวัวของพี่แก้วก่อนอื่นนะพี่แก้วจะร่างเป็น
หัว
หัว วัวมีลายเป็นยังไง
เป็นประเทศสีดำ
แบบลายหยักลายดำดำหยักหยักด้วย
เป็นประเทศเลยพี่
แล้วตัววัวนี่มันสีอะไรน้องๆทราบไหม
ขาว
ขาวค่ะ
ขาวกับอะไรคะ
ดำค่ะ
ดำ
วัวตัวแรกของพี่แก้วเป็นวัวที่ตัวใหญ่มากเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าวัวตัวนี้มันอยู่ในภาพระยะใกล้ แล้วทีนี้พี่แก้วจะทำให้เห็นว่าภาพมีทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลเพราะถ้าเป็นระยะไกลภาพจะต้องเป็นยังไง
ภาพ ตัวมันจะเล็กลงเล็ก
ถูกต้องค่ะมาแล้วเวลาน้องร่างดินสอร่างเบาๆนะคะว่าเส้นดินสอมันจะได้ไม่ดำแล้วก็กดแน่นเวลาถ้าเกิดน้องๆลงสีอ่อนลงไปอ่ะสีมันจะได้สวย
แล้วเวลาลบถ้าเราวาดผิดตรงไหนมันจะได้ไม่เป็นรอยด้วย
ใช่ค่ะ หลังจากร่างภาพเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไร
ระบาย
ระบายสี
สี
ค่ะ
พี่แก้วก็มีหลักการในการลงสีให้น้องๆได้ฟังกันว่าเวลาลงสีนะคะน้องๆทางบ้านแล้วก็น้องๆเด็กอาร์ตที่อยู่ที่นี่ด้วยต้องลงสีอ่อนก่อนเพราะว่าเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถนำสีเข้มมาแก้ไขปัญหาได้โดยการกดใช่ทาทับลงไปเลยท้องฟ้าพี่แก้วมีบริเวณพื้นที่เยอะมากพี่แก้วก็ต้องใช้พู่กันอันใหญ่เห็นไหมคะ
ใช่
เวลาลงสีนะคะไม่จำเป็นไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยลงสีแล้วมันจะไม่ตรงตามเส้นที่เราร่างไม่เป็นไรลงไปได้เลยเดี๋ยวเราค่อยมาลงสีเข้มทับ แล้วเวลาน้องๆลงสีนะคะต้องระบายไปทางเดียวกันนะคะน้องๆที่อยู่ทางบ้านดูไปด้วยนี่น้องๆที่อยู่ที่นี่ก็ต้องดูด้วยนะคะ ต่อไปพี่ก็จะมาลงสีของทุ่งหญ้าสีอะไรคะ
เขียว
สีเขียว แล้วสีเขียวนี่มันใช้สีอะไรผสมกับสีอะไร
สีเหลืองกับสีน้ำเงินค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะคะบางคนอาจจะยังไม่รู้สีเขียวนะคะถ้าเราไม่มีเราก็นำสีเหลืองกับสีน้ำเงินมาผสมกันก็จะกลายเป็นสีเขียว อย่าลืมนะคะน้องๆที่อยู่ทางบ้านการลงสีเราต้องระบายสีไปในทิศทางเดียวกัน
ไม่งั้นมัน
น้องๆเราเด็กอาร์ตด้วยนะ
ค่ะ
จะได้สวยหลังจากนั้นก็มาลงรูปตัววัวกันค่ะเริ่มจากการลงสีขาวให้ทั่วตัววัวก่อน จากนั้นใช้พู่กันเบอร์เล็กลงรายละเอียดของตัววัว
เราต้องทำให้มันเลยเราจะได้ไม่รู้
แล้วก็ตัดเส้นสีดำด้วยพู่กันเบอร์0แล้วก็ลงสีดอกไม้เพื่อให้ภาพดูมีสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วผลงานฟาร์มในฝันของพี่แก้ว น้องๆพร้อมที่จะแสดงฝีมือกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ในเมื่อพร้อมแล้ววันนี้พี่แก้วจะให้น้องๆนะคะมาวาดภาพกลุ่มร่วมกัน แต่ก่อนอื่นพี่แก้วอยากจะให้น้องๆนะคะปรึกษากันก่อนว่าภาพที่น้องๆจะวาดนั้นมีหัวข้ออะไรและได้แนวความคิดมาจากไหน และชื่อผลงานด้วยว่าจะให้ชื่อผลงานว่าชื่ออะไรพร้อมกันแล้วก็ไปปรึกษากันเลยไปเลย
ใช้ไม้บรรทัดจะดีกว่า
ทำไมมันเอียงๆนิดนึง
ไม่ต้องใช้หรอกแค่ล่างๆก็พอ
ไม่เป็นไร มันล่างๆโอ้ยเตะทำไมเนี่ย
โทษที
ดูไหน ไม่เห็น
อันนี้ก็แค่นี้แล้วก็มีกระต่ายใช่ไหม
ประมาณนี้แหละ
โอเคมันลอยได้
แล้วก็
แล้วก็
เอ้ยต้นไม้วาดถึงตรงนี้
ตรงนี้ก็เป็นสวนดอกไม้
มาพี่มาทุ่งให้
ตรงนี้เว้นไว้ท้องฟ้า
รังมดปะ มีรังมดด้วยไหม ไม่ต้องสวยก็ได้แค่ล่าง
แต่พอวาดจริงก็วาดแบบดอกไม้แบบนี้เลย
สวยๆ
ตรงนี้วาดคน
ตรงนี้เป็นผีเสื้อไหม
ผีเสื้ออยู่ตรงนี้ดิ
ตรงนี้มีผึ้ง
วาดขนวาดขน
ตูดแหลม
ผึ้ง
อยากให้เจนวาดบ้าง
ดูดน้ำหวาน
อ่ะให้มันกอดออกไหม กางเกงขาโอเค
นี่มีสี่จุดใช่ปะ
โอเคสี่จุดก็วาดเป็นสี่จุดนะ
ใช่
อ่ะวาดอันนี้เป็นชายหาดก่อนเนาะ
ใช่แล้วก็มีต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ชายหาด
ชายหาด
ต้นไม้
ต้นไม้
ต้นมะพร้าว เหมือนบันไดเลยอะ
เอาลูกมะพร้าวด้วยนะลูกมะพร้าว
เพื่อนชอบเรียกว่าบันได
สวยดีนะเดี๋ยวหนูช่วยวาดกันละกัน เดี๋ยวหนูวาดน้ำนะ
เดี๋ยวให้ตุ๊กติ๊กเติมก่อน
แป๊บเดียวดวงอาทิตย์ก้อนเมฆ ใช่อย่าง
อ่ะมา
โอเคเดี๋ยวหนูขอวาดดวงอาทิตย์กันนะตรงนี้นะ
แรกคือดวงอาทิตย์เลย
หนูวาดดวงอาทิตย์นะ โอเคไหม
คนที่ชายหาด
ดวงอาทิตย์สวยมากสวยสวยสวย
บ้าน
เอาไป
ตรงนี้เป็นอันนี้ทรายเหรอ
บ้านมันอยู่กลางทะเลเลยเหรอ ทรายวาดบ้านตรงนี้ก็ได้
แพไงกระท่อม
วาดบ้าน
กระท่อม
กระท่อมนั่นแหละกระท่อม
วาดไงนี่วาดเป็นเกาะก่อนวาดเป็นเกาะก่อน
ว้าว
อันนี้เป็นเกาะ
เกาะยังไงอะ
อันนี้เป็นเกาะแล้วอันนี้ก็เป็นบ้าน ที่วาดไม่สวยอะ
ว่าเป็นบ้านมีคนด้วยสิมีคนด้วย
ผมมองไม่เห็นแต่ผมก็หัวเราะ
และตอนนี้น้องเด็กอาร์ตทั้งสองกลุ่มนะคะก็ได้ปรึกษากันเสร็จเรียบร้อยแล้วและได้หัวข้อในการวาดภาพแล้วว่ามีหัวข้ออะไรบ้าง กลุ่มน้องฮายาได้หัวข้อว่าอะไรคะ
เป็นภาพแห่งธรรมชาติค่ะ
ภาพแห่งธรรมชาติแล้วได้แนวความคิดมาจากอะไรคะ
ในป่าแล้วก็สวนดอกไม้ค่ะ
ป่าและสวนดอกไม้กลุ่มน้องซิวซิว
นี่เหรอทะเล
นี่เหรอทะเลแล้วได้แนวความคิดมาจากอะไรคะ
มาจากความคิดสร้างสรรค์จากที่เราเคยไปทะเลค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เด็กอาร์ตทั้งสองกลุ่มนะคะจะได้เปิดโลกกว้างของจินตนาการในการสร้างสรรค์งานศิลปะในเมื่อพร้อมแล้วไปลุยกันเลยที่มุมพรรษาไปเลย
เอาละครับ ตอนนี้เด็กอาร์ตทั้งสองกลุ่ม ก็ได้เปิดโลกจินตนาการทางศิลปะ ในการสร้างสรรค์ ภาพวาดร่วมกัน ที่มีขนาดใหญ่มากครับ ดูแต่ละคนจะตื่นเต้นกับการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้มากครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพแห่งธรรมชาติของกลุ่มฮายาและ